สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 14 หลังจากนั้นไม่นานสองสาวก็เตรียมอาหารเสร็จสิ้น ทั้งครอบครัวนั่งลงร่วมมืออาหารกันอย่างสนุกสนานบทสนทนาต่างๆนานาดังขึ้นบรรยากาศมันช่างอบอุ่นและเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข ในเวลาเดียวกันณบ้านพักส่วนตัวของผู้อาวุโสสอง ลี่เฉิงจ้องมองไปยังลูกชายของมันที่นอนสิ้นท่าอยู่บนเตียงอยู่หน้าประตูห้องท่าทางของมันเต็มไปด้วยความผิดหวังดูเจ้าสิหากเป็นหลิงเทียนลงมือจัดการเจ้าจนเป็นเช่นนี้ข้าจะมิกล่าวว่าอันใดเจ้าแม้สักครึ่งคำ แต่เจ้ากลับถูกหมูอ้วนลี่ซวนคนนั้นทำร้ายมา นี่เจ้ารู้สึกละอายบ้างหรือไม่ ส่วนข้ากลับละอายยิ่งนัก ท่านพ่อข้าก็กล่าวบอกท่านเป็นครั้งที่108แล้วที่ข้าเป็นเช่นนี้เพราะผลกระทบของเม็ดยาเพลิงอัศนีดันเกิดขึ้นในระหว่างการประลองรอให้ข้าหายดีก่อนเถิดข้าจะจัดการเจ้าลี่ซวนนั่นจนแม้แต่บิดาของมันยังจำไม่ได้ ลี่หมิงลุกขึ้นมานั่งบนเตียงก่อนที่จะกล่าวออกมาท่าทางของมันช่างดูน่าเวทนาไร้ซึ่งกลิ่นอายของผู้แข็งแกร่งสารรูปดูราวกับพวกขี้แพ้ ดูเจ้าสิถึงขั้นนี้ยังกล้ากล่าวอ้างแก้ตัวไร้สาระอยู่อีก พี่ชายของเจ้าก็ใช้เม็ดยาเพลิงอัศนีไม่ต่างอันใดกับเจ้าเหตุใดข้าไม่เห็นว่ามันจักมีผลกระทบอันใดเช่นเจ้า ลี่เฉิงส่ายหัวออกมาราวกับไร้ซึ่งความเชื่อถือในตัวลี่หมิงหากตอนนี้เจ้ายังไม่สามารถเอาชนะมันได้ เจ้าก็แค่ต้องกลับไปขยันฝึกฝนบ่มเพาะ แล้วค่อยไปเอาชนะมันในภายหลังหยุดพยายามหาข้อแก้ตัวได้แล้วนั่นคือสิ่งที่คนขี้แพ้จักกระทำ ลี่เฉิงสะบัดหน้าก่อนที่จะเดินออกไป ลี่หมิงทิ้งตัวลงนอนบนเตียงตอนนี้แม้แต่การขยับร่างกายเล็กน้อยก็ทำให้เขาเจ็บปวดทรมานอย่างมากเขากัดฟันอย่างแรงก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอาฆาตไอหมูอ้วนโสโครกรอข้าฟื้นตัวเสียก่อนข้าจะจัดการเจ้าให้สาสมข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจักโชคดีเช่นนี้ตลอดไป สำหรับลี่หมิงนั้นชัยชนะของไขมันน้อยเกิดขึ้นเพราะความโชคดี หากไม่เป็นเพราะผลกระทบของเม็ดยาเพลิงอัศนีเกิดขึ้นในระหว่างการประลองเป็นไปไม่ได้ที่ลี่ซวนจะเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ แต่ถึงแม้เขาจะบอกกล่าวบิดามารดารวมทั้งพี่ชายสักเพียงไหนพวกเขากลับคิดว่าเขาแค่หาข้ออ้างแก้ตัวไม่รับความจริงเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากหัวเราะอย่างขมขื่นในใจเต็มไปด้วยความสงสัยเหตุใดพวกเขาถึงไม่เชื่อข้าพวกเขาเคยคิดบ้างหรือไม่ว่ามันผิดปกติคนอย่างไอหมูอ้วนโสโครกนั่นจะเอาชนะเขาได้อย่างไร เจ้าแน่ใจงั้นเหรอที่จะให้ข้าจารึกอาคมเพลิงอัศนีถึง20ชิ้นหลิงเทียนรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยเมื่อเห็นกองวัตถุดิบที่ไขมันน้อยนำมา มันมากเกินไป ใช่แล้วลูกพี่ ไขมันน้อยพยักหน้าราวกับลูกเจี๊ยบก่อนที่จะกล่าวถามออกมาว่าลูกพี่มีปัญหาอันใดหรือไม่ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกหลิงเทียนส่ายหัว จากนั้นหลิงเทียนก็พูดต่อข้าแค่จะบอกเจ้าว่าอย่าได้ใช้อาคมจารึกเพลิงอัศนีนี้กับผู้ใดอีกนอกเหนือจากลี่หมิงมิฉะนั้นคงใช้เวลาไม่นานก่อนที่ทุกคนจะรู้ว่าที่เจ้าสามารถเอาชนะมันได้มาจากอาคมจารึกแต่เจ้าสามารถใช้ซ้ำใส่ลี่หมิงได้ เพราะว่าหากมันพ่ายแพ้เจ้าอีกหรือพ่ายแพ้เจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งทุกคนจะคิดว่าคำกล่าวของมันเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น แต่เจ้าก็ต้องระวังอย่าให้มันมากเกินไปนัก ถูกอย่างที่ลูกพี่กล่าวเหตุใดข้าจึงคิดไม่ถึงนะ ไขมันน้อยตีหัวตัวเองอย่างโง่งมก่อนที่จะกล่าวออกมาข้าว่าข้าแค่ใช้อาคมจารึกเพลิงอัศนีอีกไม่กี่ครั้ง มันก็คงไม่กล้ามาตะแยข้าแล้วล่ะ แล้วลูกพี่จะทำยังไงกับวัตถุดิบที่เหลือหรือท่านจะเอาไปทิ้ง หลิงเทียนกล่าวตอบออกมาเรียบๆว่าวัตถุดิบเหลือใช้เหล่านี้ข้าจะเก็บไว้เพื่อเอาไว้สอนการจารึกแก่เจ้าการจารึกอาคมครั้งแรกของเจ้าจะเป็นการจารึกอาคมเพลิงอัศนีนี่ล่ะ ข้าต้องขอบคุณท่านมากลูกพี่ ใบหน้าของไขมันน้อยเต็มไปด้วยรอยยิ้มกว้าง ทันใดนั้นหลิงเทียนก็ยื่นมือออกมาพร้อมจ้องมาทางเขาด้วยแววตาเรียบๆไขมันน้อยรู้สึกสงสัยจึงถามออกมาด้วยแววตาใสซื่อลูกพี่นี่หมายความว่าอันใดเหรอครับ ข้าเล่าเรียนหลิงเทียนตอบไขมันน้อยด้วยน้ำเสียงดุขึ้นเล็กน้อย จริงสิแห่แห่ข้าเกือบลืมเสียแล้ว ไขมันน้อยหัวเราะออกมาก่อนที่เขาจะใช้มืออ้วนๆล้วงไปในอกเสื้อเพื่อหยิบถุงเก็บเหรียญเงินออกมายื่นให้หลิงเทียนลูกพี่ข้าเตรียมไว้ให้ท่านตั้งนานแล้ว นี่เป็นเงินค่าเล่าเรียนสำหรับเดือนถัดไปหลิงเทียนยื่นมารับถุงใส่เหรียญก่อนที่เขาจะพยักหน้าเล็กน้อยตั้งแต่พรุ่งนี้ข้าจะมาพบเจ้าหลังเวลาอาหารกลางวันเจ้าแค่รอข้าอยู่ที่บ้านข้าจะไปหาเองจำไว้ด้วยข้าจะใช้เวลาสอนเจ้าแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นในแต่ละวันข้าจะสอนเจ้าอย่างสุดความสามารถที่ข้ามี ส่วนเจ้าสามารถรับรู้ได้แค่ไหนนั่นเป็นเรื่องของเจ้าแล้ว ขอบคุณมากลูกพี่ข้าไม่รบกวนท่านแล้วไขมันน้อยยิ้มแป้นแล้นก่อนที่จะหันหลังจากไปอย่างมีความสุข หลังจากที่โยนถุงเงินไปมาบนมือเพื่อวัดน้ำหนักมุมปากของหลิงเทียนก็ใส่แย้ยิ้มออกมาเล็กน้อย ข้าต้องเก็บเงินเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อข้าตัดผ่านไปยังระดับก่อเกิดแล้วข้าคงต้องหมดเงินมากมายกับวิชาชีพต่างๆที่ข้ารู้เป็นแน่ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปหลิงเทียนจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงหลังอาหารเที่ยงเพื่อไปสอนไขมันน้อยที่บ้าน ในตอนแรกอาวุโสห้าลี่ติงก็รู้สึกประหลาดใจ แต่เมื่อได้เห็นว่าลูกชายของเขากลายเป็นเพื่อนของหลิงเทียนจริงๆเขาก็รู้สึกดีใจอย่างมาก ถึงแม้ว่าในช่วง 2-3 วันนี้เขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากห้องของลี่ซวนก็เถอะ เพีย เสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้ง ลี่ติงส่ายหัวพร้อมรอยยิ้มก่อนที่จะเดินจากไป ภายในห้องเด็กหนุ่มที่มีเรือนคิ้วสง่างามเผยแววตาแหลมคมราวกับกระบี่มองไปยังไขมันน้อยสมองเจ้าเอาไปเก็บไว้ที่ใดหมด ข้าสอนกี่ครั้งแล้วเหตุใดเจ้าไม่รู้จักจดจำทรายม่วงทอง มันเอาไปผสมกับหญ้าแผดเผา โดยตรงไม่ได้เจ้าโง่ แห่แห่ลูกพี่อย่าตีข้าอีกเลย หากท่านตีข้าเช่นนี้สมองข้าเสื่อมไปจากธรรมเช่นไรเล่า ไขมันน้อยลูบศีรษะป้อยๆใบหน้าของมันแสดงออกถึงความรู้สึกผิดอย่างเห็นได้ชัด ฮึ่มเหตุใดข้าถึงไม่รู้ก่อนนะว่าเจ้าโง่เง่าเช่นนี้ก่อนที่ข้าจะพลาดตกลงมาสอนเจ้าหากข้ารู้เช่นนี้ข้าคงไม่รับปากเจ้าฮึ่ม ถ้าเดือนนี้เจ้าทำเรื่องที่ข้าสอนไว้ไม่ได้เจ้าอย่าหวังเลยว่าข้าจะมาสอนเจ้าอีก ต่อให้เจ้าจ่ายเงินเท่าไหร่ข้าก็ไม่ต้องการข้าไม่อยากเสียเวลาของข้าโดยเปล่าประโยชน์ หลิงเทียนแสดงออกถึงความผิดหวัง พร้อมกล่าวออกมาอย่างดุร้าย ไขมันน้อยยิ้มอย่างขมขื่นก่อนที่จะกล่าวว่าลูกพี่ไม่ต้องกังวลข้าจะพยายามให้มากขึ้น ข้าหวังว่าเจ้าจะทำได้อย่างที่เจ้าพูดเอาหลักครบกำหนดครึ่งชั่วโมงแล้วข้ากลับก่อนเราหวังว่าพรุ่งนี้ข้าจะได้เห็นความก้าวหน้าของเจ้าบ้างสักเล็กน้อยก็ยังดีหลังจากกล่าวจบหลิงเทียนก็เดินออกมา ครึ่งเดือนต่อมา ยามเช้าเหล่าศิษย์ของตระกูลลี่ต่างมารวมกันที่หอฝึกยุทธหลักเสียงในหอค่อนข้างดังเซ็งแซ่ไปด้วยบทสนทนาถึงประเด็นร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้น เหล่าศิษย์ของตระกูลลี่ไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ต่างสนทนากันอย่างออกรส บทสนทนาของพวกมันตอนนี้เป็นเรื่องการประลองกันระหว่างลูกชายคนเล็กของอาวุโสสองลี่หมิงและลูกชายของอาวุโสห้าลี่ซวนล้วนๆลี่หมิงกล่าวว่าเขาพ่ายแพ้ลี่ซวนเพราะเขาป่วยข้าไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน หากเขาแพ้ลี่ซวนอีกครั้งนั่นย่อมหมายความว่าเขากล่าวเท็จ ข้าก็คิดเช่นนั้นคนเรามันคงไม่บังเอิญแพ้ถึงสองครั้งเพราะความป่วยหรอกมั้ง ลี่หมิงเดินทางมาถึงหอฝึกยุทธแล้ว เขากำลังเตรียมจะเข้ามาตรงกลางหอ แต่เขาก็ต้องรู้สึกประหลาดใจกับบทสนทนาของทุกคนในหอ ถึงพ่อเขาจะไม่ให้เขาอธิบายเรื่องผลกระทบของเม็ดยาเพลิงอัศนีแก่ผู้ใด แต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าทุกคนกลับสงสัยเขาอย่างนี้ พวกเขาคิดจริงๆหรือว่าลี่ซวนนั่นสามารถเอาชัยเขาได้ด้วยฝีมือ ไอ้บัดซบลี่ซวนหมูอ้วนสกปรกโสโครกสารเลว ครานี้เจ้าต้องเป็นฝ่ายที่นอนเป็นผักครึ่งเดือน ลี่หมิงกล่าวออกมาด้วยโทสะเสียงบดกันของฟันดังขึ้นอย่างน่าหวาดกลัว ลี่ซวนมานู่นแล้ว สิ้นคำผู้คนทั้งหมดไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็หันไปมองตรงทางเข้าหอฝึกยุทธหลัก มองไปไกลๆทุกคนกลับพบชายหญิงที่ท่าทางสง่างามเดินมาโดยมีชายร่างอ้วนท้วมเดินตามหลังต้อยๆราวกับเป็นข้ารับใช้ ข้าได้ยินมาว่าลี่ซวนยกให้หลิงเทียนเป็นลูกพี่ของเขา เฮ้อยกย่องนับถือคนที่ใช้สกุลอื่นเช่นนี้น่าอับอายยิ่งนัก เขาเป็นลูกน้องของคนที่ใช้สกุลอื่นแล้วจะอย่างไรเหตุใดเจ้าไม่พูดให้เสียงดังหน่อยเล่าเป็นลูกผู้ชายเสียเปล่าเฮ้อขี้ขลาดเช่นเจ้าสิน่าอับอาย ถูกแล้วแม้หลิงเทียนจะมิได้ใช้สกุลลี่เป็นชื่อสกุลของเขา แต่เขาก็นำเกียรติยศมาสู่ตระกูลลี่ แถมเขายังคลี่คลายปัญหาให้ตระกูลลี่หลายต่อหลายครั้งเจ้ามีปัญญาเทียบเขาได้หรือไม่เล่า ระยะเวลานัดหมาย3 เดือนจะครบในวันพรุ่งนี้ข้าสงสัยว่าหลิงเทียนเขากล้าไปเยือนสกุลฟางจริงๆงั้นหรือ ในขณะที่หลิงเทียนกำลังจูงมือเคอเอ๋อเดินเข้ามาเขาก็ได้ยินบทสนทนามากมายเกี่ยวกับตัวเขา แต่เขาก็หัวเราะออกมาโดยไม่ได้สนใจอะไร จากนั้นหลิงเทียนก็มองไปยังไขมันน้อยก่อนที่จะกล่าวออกมาเจ้าอย่าได้ลงมือทำร้ายเขาหนักเกินไปหลักครานี้ให้หยุดมือเมื่อสั่งสอนให้เขารู้แล้วว่าผู้ใดเป็นผู้ชนะมิฉะนั้นอาวุโสสองอาจจะไปเอาเรื่องกับบิดาของเจ้าได้แม้ว่าบิดาเจ้าจะเป็นคนใจกว้างแต่เจ้าก็ต้องเห็นใจท่านด้วย เจ้าเข้าใจหรือไม่ สิ้นคำหลิงเทียนไขมันน้อยก็พยักหน้ารับ ตอนนี้คนที่เขาชื่นชมมากที่สุดในโลกคือต้วนหลิงเทียน เมื่อเหล่าคนของตระกูลลี่ทั้งหมดเห็นพวกเขา3คนเดินทางมาถึงพวกเขาต่างพร้อมใจกันเปิดเส้นทางเดินให้ ต้วนหลิงเทียนกำลังเดินจูงมือเคอเอ๋ออยู่ด้านหน้าส่วนไขมันน้อยลี่ซวนเดินตามหลังคนทั้งสองมา เมื่อถึงลานฝึกซ้อมไขมันน้อยก็เดินออกไปหาลี่หมิงที่ยืนรอมันอยู่ ก่อนที่มันจะหันไปยิ้มให้แก่ลี่หมิงพร้อมเอ่ยคำออกมาลี่หมิงเจ้าก็ฟื้นตัวไวดีเหมือนกันนี่ ตอนนี้เจ้าหายดีแล้วหรือไม่ ลี่ซวนวันนี้ข้าจะล้างความอัปยศที่เจ้ามอบให้ข้าลี่หมิงกล่าวขึ้นพร้อมกับใบหน้าที่แดงขึ้นเพราะโทสะ ตอนนี้โทสะที่เขาอดกลั้นไว้ตลอดครึ่งเดือนกำลังจะระเบิดออก เจ้าไม่ต้องกังวลลูกพี่ของข้าบอกข้าว่าอย่าทำร้ายเจ้าหนักเช่นนั้นอีก ลี่ซวนหัวเราะเย้ยหยันออกมาท่าทางของเขาดูล้อเลียนลี่หมิงอย่างมาก ไออ้วนบัดซบหาที่ตาย ลี่หมิงจ้องลี่ซวนอย่างอาฆาตก่อนที่เขาจะระเบิดพลังพุ่งตรงไปยังลี่ซวนราวเสือดาว วิชายุทธระดับสีเหลือขั้นกลางถูกส่งไปยังลี่ซวนด้วยความอำมหิต เพลงหมัดปราบพยัคฆ์งั้นเหรอ เห็นฉากตรงหน้าดวงตาของหลิงเทียนก็รีลงเล็กน้อย เขาจำได้ว่าลูกชายคนเล็กของอาวุโสเจ็ดลี่ซุนก็ใช้เพลงหมัดปราบพยัคฆ์นี้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามระดับของลี่ซินนับว่าอ่อนด้อยกว่าลี่หมิงอยู่มาก ความรุนแรงและกลิ่นอายพยัคฆ์ของกระบวนท่าต่างกันไกลโข นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้เชี่ยวชาญและผู้ฝึกหัด วิชายุทธจะถูกแสดงออกได้อย่างสมบูรณ์เมื่อผู้ฝึกสามารถเข้าใจแก่นแท้ของวิชาได้ ลี่ซวนเดินตรงไปข้างหน้าเพื่อเตรียมรับการโจมตี เขาไม่ได้ใช้วิชายุทธใดๆเขาทำเพียงกำมือปล่อยหมัดธรรมดาไปยังลี่หมิงเท่านั้น ทันใดนั้นมุมปากของเขาก็ฉีกยิ้มขึ้นมาอย่างชั่วร้ายพร้อมกับเปิดการใช้งานอาคมจารึกเพลิงอัศนี ทันใดนั้นเองราวกับหนังเก่าฉายวนซ้ำภาพเมื่อครึ่งเดือนก่อนบังเกิดขึ้นอีกครั้ง ร่างกายของลี่หมิงหยุดชะงักราวกับถูกสายอัศนีบาดฟาดความแข็งแกร่งของกำปั้นเขาสลายหายไปเหลือเพียงหมัดที่พุ่งไปอย่างไร้เรี่ยวแรงตอนนี้เขาไม่สามารถต้านทานหมัดธรรมดาของลี่ซวนได้ ปังงง กำปั้นของลี่ซวนปะทะกำปั้นของลี่หมิงอย่างจังจนมันกระเด็นออกไปตอนนี้ลี่หมิงได้รับบาดเจ็บแล้ว หลังจากนั้นพายุหกำปั้นก็กระหน่ำลงมาอย่างไร้ปราณี เหล่าผู้คนของตระกูลลี่ที่อยู่ในหอฝึกยุทธล้วนไร้คำพูดใดๆจะกล่าว พวกเขาคุ้นตากับฉากต่อสู้ตรงหน้ามากเพราะเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วมันก็เป็นเช่นนี้ เดือนที่แล้วลี่หมิงถูกลี่ซวนจู่โจมอย่างไร ครึ่งเดือนผ่านไปมันก็ยังคงเป็นเช่นนั้น ไม่จริง มันเป็นไปมิได้ นี่มันเป็นเช่นนี้ได้อย่างไรหลังจากที่ลี่ซวนหยุดมือลี่หมิงก็พบว่าอาการราวกับกลืนกินเม็ดยาเพลิงอสนีบาตก็สลายหายไปจนหมดสิ้นแล้วเหลือเพียงความเจ็บปวดจากการถูกทำร้าย เขาตกใจอย่างมากและไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นได้อีกครั้ง ถ้าครึ่งเดือนที่แล้วลี่ซวนโชคดีแล้วครั้งนี้มันโชคดีอีกเช่นนั้นหรือ เรื่องบังเอิญเช่นนี้มันเกิดขึ้นอีกได้อย่างไร เจ้าอยากจะกลับไปนอนเป็นผักอีกสักครึ่งเดือนหรือจะเลิกตอแยกับข้าเจ้าเลือกมา หน้าของลี่ซวนสั่นกระเพื่อมจากการเอ่ยเสียงดังกังวานท่ามกลางสายตาชื่นชมของเหล่าสาวกทุกคนของตระกูลลี่ที่มองมายังมันลี่ซวนกลับไม่สนใจมันกลับหันไปมองหลิงเทียนเล็กน้อย รอยยิ้มประจบประแจงเริ่มฉายขึ้นบนใบหน้าอ้วนกลมของมันช่างดูแตกต่างกับตอนข่มขู่ลี่หมิงราวกับคนละคนลูกพี่ข้าทำตามที่ท่านกล่าวแล้วนะข้าไม่ได้ลงมือรุนแรงอะไร ครั้งนี้เขาคงนอนพักรักษาเพียงแค่ 2-3 วัน หลิงเทียนพยักหน้าตอบรับอย่างยินดี พี่สะใภ้ข้าทำดีหรือไม่ ลี่ซวนหันไปทางเคอเอ๋อก่อนจะยิ้มแป้นแล้นออกมา ใบหน้าราวกับซาลาเปาของมันยามยิ้มลูกตามันหายไปจนหมดสิ้น เมื่อได้ยินคำกล่าวของลี่ซวนเคอเอ๋อก็หน้าแดงเพราะความเขินอายทันที เหอเจ้าอย่าได้ลำพองใจไปนักด้วยความช่วยเหลือของเม็ดยาเพลิงอัศนีและโอสถน้ำบ่มเพาะร่างกาย7กระบวน เจ้ายังมีระดับอยู่แค่ระดับบ่มเพาะร่างกายขั้นที่4เจ้าไม่ละอายหรืออย่างไร หลิงเทียนกล่าวกับลี่ซวนขึ้นมาทันที เนื่องจากเขาถูกยกย่องให้เป็นลูกพี่อย่างไม่ยินยอมพร้อมใจช่วยไม่ได้ที่จะให้ความช่วยเหลือลูกน้องของเขาบ้างเขาปรับเปลี่ยนสูตรโอสถน้ำบ่มเพาะร่างกาย6กระบวนที่มันเคยใช้ให้กลายเป็นโอสถน้ำบ่มเพาะร่างกาย7กระบวน ที่เป็นโอสถระดับสูงขึ้นอีกขั้นให้มัน และแน่นอนว่าเรื่องนี้ย่อมเป็นความลับระหว่างเขากับลี่ซวนแม้แต่ผู้อาวุโส5ก็ไม่รับทราบเรื่องครั้งนี้ และเมื่อลี่ซวนรู้ว่าโอสถน้ำบ่มเพาะร่างกาย6กระบวนที่ใช้กันในตระกูลนั้นหลิงเทียนเป็นผู้สร้างขึ้นมันยิ่งรู้สึกนับถือลูกพี่ของมันมากขึ้นไปอีก ลี่ซวนหัวเราะแก้เขินเล็กน้อยก่อนที่จะเกาหัวด้วยความละอายลูกพี่ท่านคิดว่าคนอื่นจะเป็นปีศาจเช่นท่านกับพี่สะใภ้กันหมดหรือไร เมื่อวันระดับการบ่มเพาะของเคอเอ๋อนั้นเลื่อนขึ้นตามหลังหลิงเทียนมาติดๆนางสามารถตัดผ่านไปยังระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่7ในเวลาเพียงไม่นานทำให้ลี่ซวนอดไม่ได้ที่จะยอมรับนับถือพี่สะใภ้ที่แสนงดงามคนนี้ให้อยู่ในระดับปีศาจเช่นลูกพี่ของมัน ปีศาจบ้านเจ้าซีไออ้วนหลิงเทียนมองไขมันน้อยด้วยแววตาดุร้ายก่อนที่จะจูงมือเคอเอ๋อเดินออกจากหอฝึกยุทธไป ฝูงชนรอบๆต่างเปิดทางเดินให้เขาพร้อมทั้งมองมายังทั้งสองด้วยแววตาเคารพ เมื่อ4 เดือนที่แล้วต้วนหลิงเทียนต่างถูกทุกคนก้มหน้ามองลงมาอย่างดูถูก แต่ว่าตอนนี้แม้เจ้าตัวจะไม่รู้ต้วนหลิงเทียนกลับกลายเป็นคนที่พวกมันแหงนมองขึ้นไปอย่างนับถือ บางคนรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ทำดีกับเขาในยามที่เขาอ่อนแอ ถ้าพวกเขาสามารถเป็นลูกน้องหรือผู้ติดตามหลิงเทียนเช่นลี่ซวนได้จะยอดเยี่ยมขนาดไหนกันล่ะ ลูกพี่ท่านรอข้าด้วย ไขมันน้อยรีบวิ่งตามหลิงเทียนกับเคอเอ๋อไปร่างกายกลมๆป้อมๆของมันแลดูน่าตลกอย่างมากยามที่ออกวิ่ง เมื่อร่างของทั้งสามคนจากไปทุกสายตาก็หันกลับมามองร่างที่นอนหมดสภาพอยู่กลางลานลี่หมิงที่ดูเต็มไปด้วยความแค้นใจกำลังเหม่อมองฟ้าอย่างน่าสมเพชเสียงจากคนที่อยู่รอบๆเริ่มดังขึ้นเหอลี่หมิงจะกล่าวอ้างว่าเขาป่วยอีกหรือไม่หลักครั้งนี้ ข้าว่าครั้งที่แล้วที่เขาพ่ายแพ้ก็มิได้ป่วยอันใด มันเป็นเพียงคำกล่าวอ้างเท่านั้น ข้าอยากรู้นักครานี้ยังกล้าอ้างอันใดอีกหรือไม่น่าอดสูนัก ใช่ช่างน่าอดสูนัก ลี่หมิงกัดริมฝีปากของเขาจนเลือดออกเมื่อได้ยินเสียงเยาะเย้ยถักถางเขาเขาได้แต่หัวเราะออกมาอย่างขื่นขม เขาไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้จึงเกิดกับเขาอีกครั้ง ลูกพี่พรุ่งนี้ก็ถึงวันนัดหมายกับตระกูลฟางแล้ว ท่านคิดจะไปจริงๆเหรอ ในระหว่างทางเดินกลับจากหอฝึกยุทธหลักไขมันน้อยก็กล่าวถามหลิงเทียนออกมาด้วยใบหน้าจริงจัง แววตาของมันแฝงความเป็นห่วงไม่น้อย หลิงเทียนกลับยิ้มออกมาอย่างไม่แยแสข้าต้องไปอย่างแน่นอน ในตลอด 20 ปีที่ผ่านมาของชีวิตเก่าเขาหลิงเทียนไม่เคยผิดสัญญาสักครั้งคนอย่างเขาพูดแล้วไม่คืนคำ และนี่ถือเป็นกฎข้อสำคัญที่ตัวเขายึดมั่น ถ้าเขาไม่ยึดมั่นกฎข้อนี้เอาไว้ผู้นำในหลายๆประเทศของโลกคงไม่หวาดกลัวเขาถึงขนาดนี้ ไขมันน้อยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะกล่าวถามออกมาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวลูกพี่ท่านมั่นใจมากหรือไม่ ชายหนุ่มยักไหล่ก่อนที่จะกล่าวถามออกมาเจ้าอยากได้เรื่องจริงหรือโกหกล่ะ แน่นอนว่าข้าต้องการความจริงไขมันน้อยกล่าวอย่างจริงจัง ข้าไม่ได้มั่นใจเต็ม10 ส่วนหลิงเทียนตอบออกมาพร้อมกับส่ายหน้าเล็กน้อย ลูกพี่ถ้าท่านไม่มั่นใจพรุ่งนี้ท่านอย่าได้ไปเลย ท่านมีอายุแค่15 ปีเท่านั้นอายุท่านยังเท่ากับบุตรชายของฟางเจี้ยนด้วยซ้ำหากท่านไม่ไปคงไม่มีใครกล้าว่าท่านได้หรอกสีหน้าของไขมันน้อยฉายแววกังวลออกมาอย่างปิดไม่มิด ยามที่มันกล่าวออกมา ลี่ซวนหลิงเทียนพูดออกมาทันทีหลังสิ้นคำไขมันน้อย ครับลูกพี่ไขมันน้อยรีบตอบออกมา จดจำคำข้าเอาไว้หากเจ้าเป็นคนเจ้าต้องยึดมั่นในคำสัญญา หากเจ้าเป็นสับปรับไม่รักษาคำพูดไม่ทำตามวาจาที่ลั่นไว้เจ้าจะเป็นแค่คนไร้ค่าหากครั้งนี้ข้าไม่ไปมันจะเป็นบาดแผลในใจของข้าเป็นจุดความด่างพร้อยในเส้นทางการเพาะปลูกของข้าจนชั่วชีวิตข้าต้องไปถึงแม้ข้าจะหวาดกลัวแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นแม้ข้าจะไม่ได้มั่นใจเต็ม10 ส่วนแต่ข้าก็ต้องไปหลิงเทียนกล่าวออกมาอย่างจริงจัง เด็กสาวข้างๆเด็กหนุ่มดวงตาเปล่งประกายออกมาด้วยความนับถือ เธอสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าพรสวรรค์ของชายตรงหน้าความเด็ดเดี่ยวสนงสมเป็นลูกผู้ชายประทับตราตรึงลงไปยังส่วนลึกของจิตใจนาง ทำให้นางยึดมั่นการกระทำและนับถือพรสวรรค์ของหลิงเทียนอย่างมากและนางจะนำมันมาเป็นแบบอย่างการกระทำในชีวิตของนาง ลูกพี่ข้าคงไม่อาจเถียงอะไรท่านได้ คำพูดของท่านล้วนมีเหตุผล ไขมันน้อยกล่าวออกมาพร้อมกับรอยยิ้มขมขื่นแต่ครั้งนี้ท่านต้องฟังข้าท่านอย่าได้วู่วามท่านก็รู้ว่าฟางเจียนไม่ได้มีระดับอยู่ที่กา หยุดพูดจาเหลวไหลเจ้าสนใจเรื่องของเจ้าเถอะอย่าได้มาก้าวก่ายเรื่องของข้าหลิงเทียนกล่าวตัดบทไขมันน้อยก่อนที่ประกายตาของเขาจะฉายแววดุดันออกมา ไอ้อ้วนนี่ปากมากจริง ตอนนี้ไขมันน้อยเพิ่งรู้ตัวเมื่อหันไปด้านข้างมันก็พบสายตาของเด็กสาวที่งดงามจับจ้องมายังมัน นางยิ้มอย่างเขินอายเล็กน้อย เมื่อแยกทางกับไขมันน้อยหลิงเทียนก็พาเคอเอ๋อกลับมาบ้านของมัน วงหน้าอ่อนเยาว์งดงามยามนี้กลับฉายแววกังวลออกมาอย่างปิดไม่มิด นางใช้สายตาห่วงใยจับจ้องมายังหลิงเทียนก่อนที่จะกล่าวถามออกมาอย่างเป็นห่วงนายน้อยท่านไม่มั่นใจจริงๆเหรอ เด็กหนุ่มยิ้มบางๆรับคำกล่าวมันยื่นมือไปลูบแก้มนิ่มละมุนของเด็กสาวก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างอ่อนโยนเด็กโง่ข้าแค่บอกว่าไม่ได้มั่นใจเต็ม10ส่วนเท่านั้นเจ้าไม่ต้องกังวลว่าข้าจะเป็นอะไรไป ถึงแม้ข้าจะไม่สามารถเอาชนะมันได้แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรข้าได้เช่นกัน ข้าเองก็ไม่อยากจากเคอเอ๋อของข้าไปไหนนักหรอก คิ้วของสาวน้อยเริ่มขมวดก่อนที่ใบหน้างดงามของนางจะหมองลงเล็กน้อย นางเดินเข้าไปยังอ้อมกอดอบอุ่นของชายตรงหน้าก่อนจะกล่าวออกมาด้วยเสียงสั่นเครือพร้อมหยาดน้ำตาที่หลั่งรินว่านายน้อยหากท่านเป็นอะไรข้าเคอเอ๋อข้า ข้าจะไม่อยู่แล้ว คำพูดของสาวน้อยดั่งมีดกรีดแทงแรงกลางใจของหลิงเทียนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา เพราะตัวเขานั้นมีประสบการณ์ใช้ชีวิตมาแล้วถึงสองชาติภพมีเหรือเขาจะไม่รู้ว่าคำพูดเมื่อกี้ของนางนั้นไม่ได้พูดออกมาลอยๆเท่านั้น ต่อให้ถูกหมื่นกระบี่ทิ่มแทงเพียงใดหลิงเทียนยังไม่หลั่งน้ำตาแม้สักหยดทว่ายามนี้มันไม่อาจหยุดทานน้ำที่เริ่มหลั่งรินออกมาจากดวงตาของมันได้ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปลูบหัวสาวน้อยตรงหน้าเด็กโง่เจ้าไม่เชื่อคำข้าแล้วเหรอ เด็กสาวส่ายหัวพร้อมน้ำตาก่อนที่จะกล่าวออกมาเคอเอ๋อกลัว กลัวว่านายน้อยจะจากเคอเอ๋อไปเคอเอ๋อไม่อยากใช้ชีวิตอยู่โดยไม่มีนายน้อย ตั้งแต่หลิงเทียนรับเธอมาดูแลเขาก็มอบความอบอุ่นราวกับครอบครัวและคอยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนางอีกทั้งยังดูแลนางไม่เคยบกพร่อง ชีวิตของนางนับว่าเป็นของหลิงเทียนแต่เพียงผู้เดียว ถึงแม่นายน้อยของเธอจะแต่งงานมีบุตรกับสตรีอื่นใดหรือนายน้อยของนางจะแก่เฒ่าสักเพียงไหน นางก็จะอยู่เคียงข้างดูแลนายน้อยของนางไม่ว่าจะอีกนานเท่าไหนและชราสักเพียงใด นางจะคอยดูแลเขา ตราบชั่วลมหายใจสุดท้ายของนาง นางจะใช้ชีวิตเพื่ออยู่ดูแลนายน้อยโดยไม่มีความเสียใจ เอาละดูเจ้าสิราวกับแพนด้าน้อยเลยหลิงเทียนช่วยซับน้ำตาให้สาวน้อยตรงหน้าก่อนที่เขาจะกล่าวหยอกล้อออกมาหากแม่ของข้ากลับบ้านมาแล้วเห็นสภาพเจ้าเป็นแบบนี้ไม่พ้นนางต้องหาว่าข้ารังแกเจ้าแน่ เจ้าก็น่าจะรู้ดีในใจของนางก็เห็นเจ้าไม่ต่างอะไรกับบุตรคนหนึ่ง เผลอๆวันหนึ่งนางอาจจะรักเจ้ามากกว่าข้าอีกมั้ง นายน้อยท่านกลั่นแกล้งเคอเอ๋ออีกแล้ว เด็กสาวที่เริ่มเขินอายอย่างหนักผลักออกจากอกของหลิงเทียนก่อนที่จะรีบวิ่งหนีกลับไปยังห้องของนาง เด็กน้อยเขินอีกแล้วหลิงเทียนยิ้มก่อนที่จะส่ายหัวเล็กน้อยเขาไม่เคยปล่อยอารมณ์ของเขาแบบนี้มาก่อน วันนี้เขาถึงกับหลั่งน้ำตา สำหรับเคอเอ๋อและแม่ของเขาเขาจะไม่มีวันยอมให้ทั้งสองต้องทุกข์ใจหรือมีอะไรเกิดขึ้นเป็นแน่ ฟางเจี้ยนเจ้าต้องตายเท่านั้น สายตาของหลิงเทียนเต็มไปด้วยความเย็นชาและความอำมหิต บ้านพักของตระกูลลี่บ้านของ ลี่ติง ลี่ติงที่เดินเข้ามาในบ้านสีหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจเมื่อเขาสังเกตเห็นบุตรชายของเขานั่งอยู่เขาก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงหยอกล้อเจ้าทำได้อย่างไรถึงเอาชนะลี่หมิงได้สองครั้งเช่นนี้ เขารู้ว่าเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วลี่หมิงก็ถูกบุตรชายของเขาเอาชนะและทำร้ายจนบาดเจ็บ ตอนนั้นเขาก็สงสัยและอยากรู้เป็นอย่างมาก ตอนที่เขาไปกล่าวถามอาวุโสสองเพราะความสงสัยอาวุโสสองกลับกล่าวออกมาว่าเป็นเพราะจู่ๆลี่หมิงก็ได้รับผลกระทบจากเม็ดยาเพลิงอัศนีทำให้พลาดท่าพ่ายแพ้ ตัวเขานั้นรู้ดีถึงฝีมือบุตรชายเขาว่าย่อมไม่มีทางเอาชนะลี่หมิงได้หากไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น แต่มาคราวนี้บุตรชายของเขากลับเอาชนะลี่หมิงได้อีกครั้งและราวกับครั้งที่แล้วไม่มีผิดเพี้ยนนั่นยิ่งกระตุ้นความสงสัยเขาอย่างมาก เขาเพิ่งกลับมาจากบ้านพักของอาวุโสสองและก็เหมือนครั้งที่แล้วอาวุโสสอง บอกว่าเป็นผลกระทบจากเม็ดยาเพลิงอัศนีอีกเช่นเคยซ้ำเขายังถูกอาวุโสสองกล่าวตำหนิเรื่องบุตรชายเขาลงมือหนักเกินไป เมื่อเขากลับมาถึงบ้านเขาก็ไม่สามารถระงับความสงสัยเอาไว้ได้เรื่องนี้มันผิดปกติมากเกินไป ถึงแม้การที่ลูกชายเขาเอาชนะลี่หมิงได้มันจะทำให้เขาได้หน้าไม่น้อยแต่เขารู้ดีว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่เป็นแน่ ส่วนเกิดอันใดขึ้นงั้นหรือ เขาสังเกตเห็นความผิดปกติของลูกชายได้อย่างรวดเร็วหลังๆมานี้ลูกชายของเขาร่าเริงขึ้นมาเมื่อเอาชนะลี่หมิงได้แต่ทว่าตอนนี้มันกลับไปซึมเศร้าเช่นเดียวกับตอนที่ถูกลี่หมิงรังแกเมื่อการก่อน เหตุใดวันนี้เขาจึงแปลกไป เขาควรจะมีความสุขเพราะเอาชนะลี่หมิงไม่ใช่เหรอ ลี่ติงอดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัยส่วนเจ้ามีปัญหาใดในใจเช่นนั้นหรือเหตุใดจึงเคร่งเครียดเช่นนั้นเล่า เมื่อสติของลี่ซวนกลับคืนมาจากเสียงเรียกของบิดาเขาก็คิดในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างถี่ถ้วนสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวจนต้องกล่าวออกมากับบิดาท่านพ่อข้ามีบางอย่างต้องบอกท่าน แต่ท่านต้องสัญญากับข้า ว่าท่านไม่สามารถนำเรื่องนี้ไปบอกกับอาวุโสเก้าไม่เช่นนั้นข้าจะไม่นับว่าท่านเป็นบิดา ลี่ติงขมวดคิ้วเรื่องอันใดกันแน่บอกข้ามา ลี่ซวนคิดถึงเรื่องที่มันบังเอิญไปได้ยินมาจากตระกูลฟางเมื่อครึ่งเดือนก่อนอีกครั้งหลังจากลี่ซวนหัวเราะอย่างขื่นขมเขาก็กล่าวออกมาลูกพี่ไม่อยากให้ข้าบอกเรื่องนี้แก่ใครข้าเลยเก็บมันเอาไว้ในใจตลอดเวลาแต่พรุ่งนี้ลูกพี่ก็จะเดินทางไปยังตระกูลฟางแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะเลื่อนระดับการบ่มเพาะร่างกายไปอยู่ขั้นที่7แล้ว แต่เขาจะสู้กับฟางเจียนที่มีระดับก่อกำเนิดแล้วได้อย่างไรกัน ฟางเจียนอยู่ในระดับก่อกำเนิดเช่นนั้นหรือ เมื่อเขาได้ยินเรื่องที่บุตรชายกล่าวออกมาสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเขารีบตะโกนออกมาว่าลูกส่วนเรื่องสำคัญเช่นนี้เจ้ากลับปิดบังเอาไว้เจ้าช่างกล้านักหลังจากที่ข้าบอกท่านประมุขแล้วข้าจะกลับมาเอาโทษเจ้า เมื่อพูดจบลี่ติงก็รีบเดินทางไปยังบ้านของประมุขตระกูลทันที หลังจากที่บิดามันจากไปลี่ซวนก็ก้มหน้าพึมพำออกมาลูกพี่ท่านอย่าได้โทษข้านะข้ากังวลว่าอาจจะเกิดเหตุผิดพลาดจนแก้ไขไม่ได้ถึงท่านจะโกรธจะเกลียดไม่อยากยุ่งกับข้าหลังจากนี้ข้าก็ยินยอมรับ ในตอนค่ำประมุขตระกูลลี่ส่งคนมาตามตัวหลิงเทียน นั่นทำให้เขารู้สึกประหลาดใจอย่างมาก